นี่โอ้มาแล้วมาแล้ววันนี้เรามาถึงเราก็ได้เบียร์เลยนะคะ อ่ะ อ่ะรับมอบรางวัลนะคะ โอเค หนักไหม ทีละร้อยแกฉันมา หอมเนาะ เออ มาถึงได้เบอร์เจ็ดนะทุกคนได้เบียร์ลังหนึ่งเบอร์ละร้อยนะคุ้มนะเนี่ย กะจะกินแวบโผล่มาเป็นลังจะแวบได้ไหมเนี่ย แล้วนะคะ อันนี้เบอร์รอบนี้เบอร์แปดนะคะ พอ เอ็ม ซี เราหน้าหวานมากค่ะทุกคน อ่ะอ่ะรับมอบนะคะ โอเคสองตาติดโอ้ยเลิศค่ะ แกฉันจะถ่ายแกแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวมานั่งคันนั่งอะไร เดี๋ยวไม่กินหรอก
วันนี้เรามีเพื่อนเรามาไกลนะคะ มาจากสิงคโปร์เลยนะคะ กรมที่สองของเรา
กลมที่สามเฮ้ยกลมที่สอง
พร้อม เอ็มซีสุดหล่อเมียเมียกลับบ้านอยู่
แต่รางวัลที่สาม
วันที่สามโอ้ยโอเค
โอ้ยไม่ให้ถ่าย
ขอไป
ฝากเลย
เหรอ
ขอไป
พี่เสียหมดเลย